ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเองนะครับ กันนะครับ ผมทำต่อจากการทำรถถังนะครับ วันนี้ผมจะสอนพาเอา skin ใหม่นะ skin ใหม่แบบหรูๆเลย ฟรีๆด้วย ฟรีๆนะ skin ใหม่ขั้นแรกเข้า Play Store แล้วก็พิมพ์แล้วก็บอกว่า ก็พิมพ์ว่า Minecraft นะเดี๋ยวผมพิมพ์ก่อนแป๊บหนึ่งมาแล้วนะครับบอกก็พิมพ์ Minecraft แล้ว ก็อันนี้นะครับ อันนั้นแหละครับ กดเข้าไปเลย กดติดตั้งนะ แล้วก็รอนะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ แต่มันต้องใช้ใน Minecraft จริงนะ อันนี้ Minecraft ปลอมก็ทำได้นะ แต่มันจะลง mod ไม่ได้ แต่มันจะเอา skin ได้อย่างเดียว รอดาวน์โหลดนะครับ เดี๋ยวดาวน์โหลดเสร็จเดี๋ยวผมตัดต่อก่อนนะ ตอนดาวน์โหลดเสร็จแบบก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ นี่ ก็กดเปิดไปเลย กดเปิดไปเลยนะ แล้วก็เลือกวันนะครับ แล้วก็เลือกวันสองอันนี้2022เนี่ย2022แล้วก็กดตรงนี้นะ ถ้าใครมี Minecraft จริงนะแนะนำเลยนะครับ นี่ก็จะมี skin หลาย skin เลยนะ นี่ว้าวสวยไหมครับทุกคน นี่ว้าวสวยมากเลย อย่างเช่น ผมจะเอา นี่นะครับ ผมจะเอาตัวนี้ นั่นแหละก็กดเข้าไปเลย นี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะ กดตรงนี้ ตรงนี้นะ กดตรงนี้เลย กดเข้าไป ก็กดอนุญาตนะ แล้วก็กดตรงนี้นะครับทุกคน อันนี้นะ อันแรกที่เราแคปภาพ กดเข้าไปเลย อะไรวะเนี่ย โฆษณา เดี๋ยวตอนโหลดสิเดี๋ยวก็มาอีกแล้วนะครับเมื่อกี้โฆษณา <laughs> แล้วก็กดออกเกมเลยนะ กดออกในนี้เลยนะครับ ก็กดเข้าไปใน Minecraft เลยนะ ผมใช้ Minecraft 0.140 ใน Minecraft จริงก็ทำได้ Minecraft ทั่วไปก็ทำได้หมดเลยนะครับกดเข้าไปเลย Minecraft มาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ แล้วก็กดไปตรงนี้นะ เข้าไป แล้วก็กด ค้นหานะ แล้วก็กดเข้าไปในรูปนะ รูปเนี้ยรูปนะ นี่เข้ามาแล้วนะ ก็ตกลงนะ ก็อนุญาตนะ นี่ อันนี้เป็นที่ผมเลือกนะเนี่ย อันเนี้ย ผมเลือกนะ ก็กดเข้าไปเลย แล้วเอ้ย เดี๋ยวมัน แล้วก็กดตรงนี้นะ เข้าไป มา เดี๋ยวผมเริ่มเกมให้ดูมันได้จริงไหม แป๊บนึงนะครับทุกคน แป๊บนึง ขอทำใหม่ก่อน ทำไมเป็นตัวแป๊บนึงนะครับ มา เริ่มเกมให้ดูเลยเมื่อกี้มันบั๊กอะ มาเริ่มเกมเลย ที่ผมสร้างรถถังให้ดูนะ นี่มันได้จริงนะครับทุกคน นี่ตัวเป๊ะๆเลย ผมเลือกนี่ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวก็จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ บ๊ายบาย โอ้ยมันปิดทำไมเนี่ย